So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop.
โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในคู่ที่ 3 ของวันนี้นะครับ เป็นน้องทางด้านของน้องคาสกิพบกับทางด้านของน้องเกตัวจริงปะน่าจะเป็นน้องเกตัวจริงนะฮะเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะว่าน้องอยู่กิวอะไรด้วยนะฮะอันนี้ไม่มีข้อมูลนะ แล้ว อ๋อโอเค อันนี้คลิปที่ส่งมาน่าจะเป็นของน้องเกตัวจริงนะครับผมแล้วก็เจอกับน้องคาซุกินะฮะฝั่งน้องเกตัวจริง มาทางด้านของซามัสน้ำเงินนะฮะแล้วก็ทางด้านของโกฟีดนะฮะตัวละครสุดแกร่งของเรานั่นเองนะฮะต้องหยิบมาใช้แล้วใช่ไหมแล้วก็มีจีเลนมาเป็นตัวแทงครับเป็นแทงกึ่ง damage ด้วยครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นทางด้านของ โกคูแบ็กนะฮะแล้วก็ซามัสนะฮะเป็นทีมฟิวเจอร์ ก็อตคินะฮะแล้วก็ทางด้านของ โกคูแบ็ก ทางด้านของรีเจนนะฮะแบ็กม่วงนะฮะเป็น จะบอกไงเป็นตัวที่ป่วนนะฮะแล้วก็ damage heal ได้เรื่อยๆ แล้วก็ตีนะฮะแต่ทางนี้ก็ไม่น้อยหน้านะฮะมีทั้งตัดการ์ดแล้วก็ทางด้านของ damage แบบแทงแบบ damage อะอย่างเช่นโบลี่เสื้อขาดตัวนี้ <laughs> จะบอกเป็นไงไม่ใช่โบลี่เสื้อขาดนะเป็นจีเลนนะฮะพี่เซลเล่นนะฮะเป็น damage ที่แบบรุนแรงมากๆนะดูนะแล้วการต่อการ์ดของเขานี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะมีถ้าแปลงร่างแล้วคือเขาจะเก่งมากๆนะหลังจากยูริเกตเต็มกันก็มาเช็งได้อีกนะฮะไหนจะมีโกฟีดคู่นี้นะฮะก็คือสวิปเล่นได้แบบคีแบบล้นๆเลยอะ ไม่ต้องกลัวคีหมดนะฮะถ้าไม่โดนตัดคีอย่างเช่น เอาซามัสมาลงเล่นนะซามัสตัวนี้ก็จะตึงแบบจะบอกไงอะตึงแบบเป็นตัวแทงที่ตัดคีได้ดีที่สุดแล้วมั้งพี่ว่านะฮะถ้าไม่นับรวมแบบว่าเป็นตัว LF ที่ว่าตัดแล้วมันหายไปเลยนะอันนี้คือ3หมัดก็น่าจะ combo ต่อไม่ได้แล้วแหละ อ่ะมาดูในเกมดีกว่าครับ ตอนนี้ยังคอโอ้โหเอาพอดูจังหวะนี้ก็คือจะโดนแล้วนะน่ะ ตามัดฝั่งน้องคาซุกิฮะโดนไปแล้วนะฮะแต่ไม่ตายครับแต่ ยังมี เลือดเด้งนะฮะเหมือนกับ ที่เป็น RV ก็เคียวนะจะเรียกยังไงนะสำหรับคนที่ไม่รู้จักหรือว่าเข้ามาดูใหม่นะฮะ โอ้โห ดูจากส่งแล้วเนี่ยน้องเกตัวจริงคือเป็นแชมป์รอบทดลองนะครับผม มีดีกรีแชมป์รอบทดลองก่อนหน้านี้นะแต่ว่าไม่มีเงินรางวัลก็คือเป็นรอบทดลองเฉยๆน่าจะเป็น น่าจะเป็นคนที่มีฝีมือเลยนะ วันนี้ มาดูในเกมต่ออีกครั้งหนึ่ง โอ้โห โดนไม่ให้กดเมนนะเลยไปต่อไม่ได้ซามัสฝั่งนี้ก็ รอเขาไม่ยอมโจมตีกันก่อนพยายามดูเชิงกันหน้าดูเลยตัวนี้เอายังไงได้โดนหมัดกัน แล้วรัวกันอย่างนี้ เอาเป็นฝั่งน้องคาสกินะฮะชนะไปแบบขาดขาดแล้วก็ได้โจมตีแบบต่อเนื่องแต่ว่าซาบาตัวนี้ครับจะแพ้ทางด้านของโกคูแบ็กเป็นอย่างมากนะซึ่งแพ้สีไม่พอยังโดนตีแล้วโดนตัดเลือดแล้วติดพิษด้วยหรือเปล่าเนี่ยเลือดไหลติดสถานะเลือดไหลนะแล้วจีเลน เมื่อเพื่อนโดนโจมตีนะฮะแล้วแกลงมาแกจะถึกขึ้นก็จริงแต่จังหวะนี้ครับจะโดน ulti ของทางด้านของสามัดไปโอ้ยยังรอดอยู่นะแล้วจีเลนแบบขอฮิวก่อนเลยฮิวแล้วก็การ cover change แล้วจะโดนการหรือเปล่า โอ้โหล่วงไปแล้วครับ แล้วโอ้โหสถานการณ์อย่างนี้ครับจะพลิกมาได้หรือเปล่าครับน้องคาสกิบอกว่าขอเหอะกำลังยึกยึกกันหลอกหลอกอยู่นะ <laughs> เอาจะแยบมาอย่างนี้ สามัดบอกว่าโอ้ต้องจัดการเจ้านี้ก่อนแล้วแหละเพราะไม่งั้นมันไม่ได้ครับ เป็นเขาเรียกเลยนะเป็นตัวแท้งที่แบบเล่นต่อยากครับแล้ว โกคูบอกขอกดการ์ดฟ้าไปก่อน <laughs> โอ้โดนอีกแล้วนะฮะต่อ combo ไม่ได้เลยครับสถานการณ์ย่ำแย่นะครับแชมป์เก่าของเราครับแชมป์ทัวร์นาเมนต์รอบทดสอบของเราเนี่ย <laughs> จะพลิกกลับมาชนะได้ไหมแต่จังหวะนี้รอแล้วจังหวะนี้ขอ combo คืนแล้วครับแต่ยังมีแบ็คแน่ฝั่งนู้น เขาไม่เอาแบ็คลงมาเอาซามันมาตัดกีแทน เกมน่าจะยาวนานนะตอนนี้เหลืออีก59วิครับแต่สามารถบอกเราบอกว่าตีผมตีแรงมากแล้ว drop combo ตรงนี้เป็นผลครับทำให้เฮ้ย ผลมาแต่ไม่ยอม <laughs> ไม่อยากเปลี่ยนตัวบอกผมไม่อยากเปลี่ยนตัวเลยครับพี่พอเปลี่ยนแล้วเป็นฟีเจอร์จะแพ้ทางด้านของซามัสนะฮะ จะโดนตีแรงขึ้นแต่ว่าจะได้ combo แต่จังหวะนี้โกคูบอกว่าขอเหวี่ยงแกไปก่อนเหวี่ยงไปแล้วขอ combo ขอหน่อย หนาวละได้เวลาของฟรีเซอร์แล้วฟรีเซอร์บอกขอจัดการเลยแล้วกัน ได้ด้วยครับได้คืนมาหนึ่งตัวแล้วนะฮะตอนนี้รอแล้วพุ่ง Blast Armor ไป ยัดหน้าไป ที่เรียกถูกไหมนะไม่ถูกขออภัยครับแล้วโอ้ปิดได้เลยนะ ดูดิชนะสี่ครับเป็นตัวที่เอาแล้วจะโดนฟาด อ๋อไม่ได้ฟาดนะตัวฟาดตายไปแล้วจะโดนปล่อยพลังมากระแทกหน้าเฉยๆนี่ โอ้ แล้วสถานการณ์มาเข้า เขาเรียกอะไรนะ มาเข้าทางของน้องเกตัวจริงเนี่ยทำให้แบบตอนนี้ได้เปรียบอยู่ครับแล้วเวลาเหลือ26วิแล้วจังหวะนี้ได้ combo ต่อด้วยนะแล้วขอฟาดไปเลยแล้วกันครับแล้วปิดเกมแรกไปได้เฉยนะฮะเป็นน้องเกตัวจริงพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ครับ ไปต่อเกมที่2ครับเอาละน้องคาสกิบอกว่าประมาทไม่ได้ซะแล้วครับพอแบ็กตายแล้วปิดสามัดไม่ได้แล้วสามัดคือทำเรื่องเลยนะ นี่ครับจังหวะนี้โยน unit พลังมาใส่แล้วปล่อยพลังขึ้นเต่าครับคือการแพ้สีคือแบบแพ้สีไม่ต้องกลัวนะถ้าโดนการ์ดเขียวไปครับก็คือยัดต่อได้เลยนะ แล้วจิเรนนะฮะบอกเลยเมื่อกี้ผมยังไม่ได้โชว์เลยครับพี่นะฮะแล้วกำลังจะโดนแล้วหรือเปล่าอู้ตัดคีไปตรงนี้ แต่น้องเขายังมีทางด้านของนะฮะโกคูเนี่ยโกฟีตัวนี้ครับมากดการ์ดเขียวแล้วเล่งการ์ดครับตรงนี้ขออีกทีนึงแล้วกันอ้ายนะฮะพวกกัน พวกกันพวกกันนะ <laughs> โอเคมาดูต่อครับ จะเปลี่ยนตัวไหมยังไม่ยอมเปลี่ยนครับพอรู้ว่าโกคูแบ็กต้องมาครับกำลังใจแข็งอยู่เอ้าแต่น้องเปลี่ยนเฉยวะ <laughs> ทำไมเปลี่ยนตอนนี้นะฮะโอ้ยแต่แยบเอาตีแรงเลยนะฮะโดนตีแรงเลย ตึงครับถูกคู่จริงครับมวยคู่นี้นะฮะคือคูเปอร์เชงดักกันไว้ได้อีกแล้วเอาดิแล้วพุ่งมาอย่างนี้ขอหลบหน่อย แปลงร่างยัดหน้าครับน้องเขาจะโดนทำลายการ์ดในมือครับหลังจากจีเลนแปลงร่างครับยกเว้นเบจิโต้บูอันต้าตัวใหม่นะเพราะว่ามีป้องกันการทำลายการ์ดนั่นเองครับ เอาในรัวหน้าวะตรงนี้น้องเกมตัวจริงบอกนี่สามารถผมมาแล้วครับพี่เอากด เคลียร์การ์ดบนมือเรียกการ์ดเขียวมาแล้วก็ผลักทิ้งไปต่อ combo มีการ cover change ครับฟันต่อแบบต่อเนื่องครับcover change หมดแล้วแล้วก็คี คือกลัวนะกลัวทางด้านของโกคูแบ็กมา cover change นะน้องพยายามจะ tag ไม่ยอม combo ต่อนะถ้าโดนแล้วโดนการ์ดฟ้าไปน้องก็จะจบได้เลย เหมือนจังหวะนี้ครับแต่ว่าไม่ใช่โกคูแบ็กตัวสีเขียวนะ เป็นโกคูแบ็กม่วงครับอูแล้วพยายามจะเอาหน้าไปกระแทกแล้วโดนต่อ combo อย่างนี้ กำลังนึกอะไรอยู่หรือเปล่าครับกำลังจะแก้เกมแต่เจฟีก็โดนตีไปเรื่อยๆนะเลือดก็ลดไปเรื่อยๆแล้วกด ultimate มาขู่แล้วจีเลนมารับครับน้องเขานิ่งจริงเนี่ยพยายามเอาตัวที่เป็น damage แบบทำ damage ใส่เราได้น้อยที่สุดมารับแทนครับเรียบร้อยครับมันไม่เข้าเลยอะสำหรับ ultimate ของโกคูแบ็กสีม่วงเนี่ย แล้วหลบอย่างนี้ขอบราไปก่อนโดนตัดการ์ดนะฮะทางด้านของการ์ดฟ้าหายไปนะฮะ โอ้เนาะเขาก็ถูกคู่ครับมวยถูกคู่จริงครับคู่นี้นะฮะมาลุ้นต่อ เอาแล้วครับเปลี่ยนมาชนะสีไปก่อนละไม่รู้ว่าชนะสีเขียวแล้วพยายามจะวืบวับวิดแวดนะฮะแล้วหลบได้ หลบแบบดิจิตอลจริงๆครับน้องก็แบบลังเลเนี่ยพยายามจะ drop รอแล้วนะโอ้โหทำไม่ได้นะครับแล้วน้องเกตัวจริงบอกว่าเฮ้ย คือแบบผมพยายามหาจังหวะครับคือโจะจะเจอเจอโจะโจะโจะเจนะฮะ <laughs> แล้วโดนเปิดจนได้พยายามหาจังหวะสวยๆแล้วจังหวะนี้ครับโบลี่มาแทงรับ damage ทางด้านโกคูแบ็กแล้วโอ้โหลงมาช้า combo ไปนิดนึงแล้วหลบแบบหลายหลบจัดโอ้โห เข้าทางของ โกฟีดคู่นี้นะครับแล้วแพ้สีด้วยเลยอีกฝั่งหนึ่งเหลืออีกหลายวิกว่าจะได้กลับมา แล้วทำให้โกคูแบ็กอันต้าล่วงไปแล้วครับ และตรงนี้น่าจะ ปิดบัญชีเลยหรือเปล่าถ้าได้ combo นะเอาเรียบร้อยครับอย่างนี้จะกดการ์ดฟ้า LS โชว์ท่านผู้ชมเลยหรือเปล่านะฮะ อ่ะ damage เหลือๆครับจะกดไหมจะกดไหมต้องลุ้นนะครับน้องจะใจดีหรือใจไม่ดีบอกถ้าผมไม่กด มันก็ตัดไม่ได้กับพี่ เรียบร้อยครับเป็น10 ultimate นะฮะ Legend เป็นฉากพิเศษมาโชว์ท่านผู้ชมแล้วก็ คือแบบว่านี่แน่นะฮะไปดูกันเลยครับ เจฟีดบอกนี่เอาไป โกคูบอกมารับแล้ว ถือว่าน้องยังรักษาฟอร์มไม่ได้ครับอย่างเช่นตาแรกเนี่ยโอ้โหคือแบบว่านึกว่าจะแพ้นะเพราะว่าโดนไปเยอะครับเลือดเหลือตัวละน้อยก็กลับมาชนะได้นะถือว่าเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวและก็จับตามองอีกคนหนึ่งเลยนะครับผม แล้วเราก็จะไปต่อเกมที่4กับ กิวจูบิด้าส่งประกวดครับหัวหน้ากิวเลยนะโอเคไปรับชมได้เลยนะครับ